ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในช่อง Jirayu Fix อีกแล้ว เย้ วันนี้เราจะมาสอนคลานให้เร็วกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากคลานให้เร็วก็ก็สามารถเอาไปทำได้นะครับ สมสมมุติว่าเป็นแมวเป็นสุนัขอะไรพวกเนี้ยอ่าทำได้ผมจะมาสอนวิธีนะครับ ก่อนอื่น กดท่าคลานนะครับ กดไปตรงนี้เลยท่าตรงรูปนั่งตรงนี้กดไป แล้วก็ก็หาท่าคลานนะครับ เออท่าคลาน นี่ท่าคลานนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะคลานช้ามาก ถ้าอยากคลานเร็วก็ก็ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อกี้ก็ก็กดไปตรงรูปนั่งตรงนี้แล้วก็ก็กดคลาน จากนั้นก็กดกดตรงนี้ นี่นี่นี่โอเคแต่กดแต่งตัว แล้วก็ปรับให้เป็นตัวเล็กนะครับ นี่กดตรงนี้กดรูปลบ กดลบ นี่นี่จะตัวเล็กสุดได้แค่นี้นะครับ นี่เป็นไงแค่นี้ค่ะเร็วแล้วอ่าสมใครอยากทำก็ไปทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ้ย <laughs> สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ยี่แมวกระโดดแมวกระโดด